สวัสดีครับผมนายช่างดอย ผมเป็นวุฒิวิศวกรตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ผมช่วยน้องหลายคนให้รับราชการในตำแหน่งนายช่างและวิศวกรโยธาวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันเรื่องเทคนิคการจำแนกประเภทของดินนะครับ ด้วยตาเปล่าสำหรับดินที่เราจะมาทำการจำแนกด้วยตาเปล่านะครับ วันนี้เราจะเอาตัวอย่างของดินที่เราได้จาก SPT นะครับ SP ก็คือ Standard Penetration Test นะครับ โดยเราเอาดินตรงที่จุด DS2 นะครับ DS2 เราก็ทำการต่อทดลองนะครับ ไปทีละชั้นนะครับทีนี้แต่ละชั้นเนี่ยแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดที่เราตอกไปเนี่ยเราจะมีการเก็บดินออกมานะครับ แล้วก็ดูความแข็งแรงนะครับ ตัวแรกก็คือค่า N ถ้า N มากก็คือดินแข็ง N น้อยก็คือดินอ่อนนะครับ แล้วแต่ละชั้นเนี่ยเราก็จะเก็บดินมาทำการวิเคราะห์นะครับ ว่าดินเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของดินจะเป็นคู่ๆนะครับ G คือกรวด S คือทราย M คือตะกอนทราย แล้วก็ C คือดินเหนียว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ตัวนี้นะครับเป็น Boring Rock DS2 เหมือนที่เราบอกไปแล้วนะครับ มันอยู่กลางแม่น้ำนะครับ ทีนี้ตรงนี้ระดับดินเดิมนะครับก็ต่อไป1เม็ดแรกนะครับ ได้2ได้2ก็คือตอกในคำว่าได้2หมายถึงว่า n เท่ากับ2ก็คือเขาจะตอกตรงนี้ก็คือ 30 เซนนะครับ 30 เซนเลย1ฟุตนะครับ1ฟุตประมาณ 30เซนติเมตรนะครับ ได้ 2 ครั้งก็คือดินอ่อนมาก เราดูตรงนี้นะครับถ้าน้อยกว่า 2 นี้อ่อน2ถึง4คืออ่อนนะครับและตัวนี้นะครับเราเก็บ DS2 ที่ระดับช่วง 8 เมตรนะครับ เราก็นับลงไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เพราะอยู่ประมาณนี้นะครับช่วง 8 เมตร 8.45 ถึง 9.45 ตัวนี้นะครับดินจะเป็นอะไรนะฮะดูนี่ฮะดินเขาเรียกว่าเป็น soft clay นะครับ soft clay ทีนี้ได้ตัวอย่างตรงนี้เรามาดูนะว่าตัวอย่างตัวนี้เขาวิเคราะห์กันยังไงนะครับ เดี๋ยวไปฟังที่น้อง
อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ของหลุมที่2นะคะ อยู่ในที่เจาะระดับที่ 8.45 ถึง 9.45 เมตร อันนี้ค่า n จะอยู่ที่ 111 ก็คืออยู่ที่ 2 นะคะ จะมีลักษณะที่เป็นตะกอนดินเหนียวที่มีลักษณะเหลวนะคะทำให้ค่า n เนี่ยได้น้อย ลักษณะสีก็จะเป็นสีออกดำนะคะ ระดับความแข็งตรงนี้ก็จะอยู่ที่ very soft to medium dense นะคะ ก็คือจากเหลวไปจนถึงเกือบแข็งแต่ยังไม่ถึงแข็งนะคะ อยู่ในช่วงเหลวมากนี่นะคะ เป็นตะกอนดินเหนียวผสมทรายละเอียดค่ะ จะเห็น ว่ามีลักษณะที่ละเอียดเหลว นะคะ
ทีนี้ เราก็ตอกลงไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงชั้นดินที่ลึกขึ้น สังเกตดูนะครับ ดินแรกๆเนี่ยจะเป็นดินอ่อนนะครับ แล้ว ยิ่งมันลึกไปนะครับนะตรงนี้ลึก test ความลึก 16 18 20 เมตรเนี่ยมันจะเริ่มเป็นดินทรายนะครับ ขึ้นด้วยตัว S นะครับตัว S ตัวดินเหนียวเนี่ยเราเมื่อกี้เราว่าไปแล้วนะครับ ก็คือตัว clay นั่นเองนะครับ CL นะครับคำว่า C คือดินเหนียว L คือ liquid limit น้อยกว่า 50ทีนี้เรามาดูตัวการดินทรายบ้างนะครับ ดินทรายเราจะดูตารางนี้นะครับ ถ้า N ของดินทรายเนี่ยมากก็คือมัน very dense ก็คือมันแน่นมาก ถ้า N น้อยก็คือ very loose ก็คืออ่อนเราไปดูการเทคนิคการจำแนกประเภทดินของดินทรายนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของหลุมที่ 2 เหมือนกันนะคะ จะเป็น ระดับเจาะอยู่ที่ 15.45 ถึง 16.45 เมตร ค่า N ก็คือ 3 4 แล้วก็ 5 ค่ะ จะเห็นว่าค่า N เริ่มเยอะขึ้นนะคะ ลักษณะดินก็จะเป็นดินเหนียวผสมทรายหยาบ ว่าจะมีทรายหยาบผสมอยู่ด้วยนะคะ จะมีลักษณะเหนียวเหนียวมากนะคะ สามารถ ปั้นออกมาได้เลย สีก็จะออกเป็นเทาแกมน้ำตาลค่ะ จะเห็นว่ามีทรายหยาบนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามีทรายหยาบ ระดับความแข็งนะคะก็จะอยู่ ที่ระดับ stiff ค่ะ ก็คือเริ่มจะแข็งเริ่มจะเหนียวมากนะคะ สามารถ ปั้นออกมาได้
แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับตัวนี้เป็น SC นะครับ SC ก็คือเป็น ดินเหนียว S ก็คือทรายนะครับทรายแล้วก็ดินเหนียวคำว่าดินเหนียวหมายความว่า ตัวนี้เป็นดินเม็ดหยาบเราไปทำ liquid limit อะไรพวกนี้นะครับ แล้ว ก็เป็น ดินทรายผสมดินเหนียว มาดูอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นตัว
ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างหลุมที่ 2 เช่นกันค่ะ ระยะหลุมเจาะก็คืออยู่ที่ 19.45 ถึง 20.45 เมตรนะคะ ค่า N ก็จะอยู่ที่ 10 12 14 ค่ะ
อันนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็นอยู่ที่ลักษณะของทรายคละดีนะคะ
ทรายคละดีก็คือ
ทรายคละดีก็คือมีลักษณะที่ดินทรายละเอียดผสมกับ ดินทรายหยาบอย่าง พอดี นะคะ
ก็คือจะไม่มีดินเหนียวแล้วนะคะ
ก็คือจะไม่มีดินเหนียวแล้วนะคะ
จะสังเกตได้จากเวลา
จะสังเกตได้จากเวลา
จะปั้นนะคะ
จะปั้นนะคะ
ทรายก็จะแตก
ทรายก็จะแตก
ไม่ปั้นออกมาแล้ว
ไม่ปั้นออกมาแล้ว
ไม่เป็นก้อนนะคะ
ไม่เป็นก้อนนะคะ
สีก็จะออกเป็น
สีก็จะออกเป็น
เทาขาวก็จะออกเป็นขาวไปเลย
เทาขาวก็จะออกเป็นขาวไปเลย
นี่นะคะ
นะคะ
โอเคนะครับ เราได้เห็นข้อแตกต่างนะครับ ตัวคำว่า SW นะครับ SW ก็คือ เป็นทราย well grade คำว่า well grade ก็จะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดเล็กแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น SP นะครับ SP คือ Poly Grade ตัวนี้นะครับ SP เนี่ย มันก็จะเป็นเม็ดเท่าๆกันนะเม็ดเท่าๆกัน ถามว่าตัวไหนดีกว่านะครับ ระหว่าง SW กับ SP เนี่ย SW เนี่ยเขาเรียกว่าเอาไปบดแน่นเนี่ยได้ความหนาแน่นมากกว่าตัว SP นะครับโอเคนะครับสำหรับว่าคลิปนี้คิดว่าได้ประโยชน์นะครับใครอยากให้ เอาคลิปแบบนี้นะครับมาลงใน YouTube อีกนะครับ พิมพ์บอกว่า เอาอีกนะครับ หรือลงอีกอยากเรียนรู้อีกนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ